สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีใช้กรงนะครับกรงดักพังพอนกรงดักอีเห็นนะครับ หรือท่านใดจะไปดักอย่างอื่นก็ได้นะครับ มันดักได้หลายชนิดนะครับ ผมยกประเด็นก็เป็น2ตัวนี้นะครับ ดักพังพอนดักอีเห็นนะครับกรงตัวนี้นะครับ มันจะ เข้าได้สองฝั่งนะครับ ถ้าพี่ป้าน้าอาได้ กรงไปแล้วนะครับ มันจะมีสลัก2ตัวเนี่ยครับ ผมจะ ผูกมัดกับกรงไปแบบนี้นะครับ พอได้ไปแล้วนะครับ ให้เอาสลักตัวนี้ หมุน มันจะมีเป็นน็อตเกลียวตัวผู้นะครับ หมุนลงไปเข้ากับ ตัวเมียแบบนี้นะครับ โดยที่ให้ ไอตัวสลักล็อกประตูเนี่ยอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ หมุนลงไปนะครับ หมุนลงไป หมุนลงไปให้สักเกลียวมันโผล่ออกมานิดนึงข้างล่างนะครับ ตัวเมียฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็หมุนเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็หมุนเหมือนกัน กรงตัวนี้เป็นกรงรุ่นใหม่นะครับกรงรุ่นใหม่ บางทีเนี่ยตอนผมไปดักเนี่ยครับ มันมา ไม่ว่าอีเห็นไม่ว่าพังพอนในบางทีมันมาทีละ3ตัว4ตัวอย่างเงี้ยมาทีละ2ตัว3ตัวอย่างเงี้ย มันเข้าตัวเดียวเสร็จเนี่ย มันก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ มันได้แค่ตัวเดียว ผมก็เลย คิดว่าถ้าทำกรง2ฝั่งแบบนี้นะครับ มันก็จะได้หลายตัวนะครับ พอได้กรงไปแล้วหมุนแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ผมจะตั้งสลักอะไรเรียบร้อยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปก็ใช้ได้เลยแค่หมุนสลักตัวนี้เข้าไป พอหมุนเสร็จก็โน้มลงมานะครับ โน้มสลักลงมาแบบนี้นะครับ โน้มลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาตัวยูที่ผมผูกเชือกสีเขียวไว้นะครับคล้องไว้มินๆพอคล้องไว้แค่นี้ครับ แค่นี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันโน้มลงมา บางทีมันมาทีละ2ทีละ3เนี่ยครับ มันก็เข้าไปได้เลย บางทีมันเข้าฝั่งนู้นเสร็จประตูมันล็อกมันก็หาวิธีเข้าฝั่งนี้ เราก็จะได้ทีละ2ตัว3ตัวนะครับ เนี่ยพอคล้องไว้แบบนี้เสร็จนะครับไอ้ช่องนี้ครับ ช่องนี้ตรงกลางเนี่ยครับ มันจะเป็นช่องที่ผมทำไว้สำหรับใส่เหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อเหยื่อนี่บางทีมันก็จะเป็นไข่ไก่เน่าบ้าง ลูกไก่บ้าง ถ้าเอามีเราไปดักพังพอน อย่างเงี้ยครับ มันชอบมาขโมยกินลูกไก่มา ขโมยกินไข่ไก่ของเราเนี่ยครับ เราก็เอา น้ำไว้ตรงนี้นะครับให้เป็นอาหารของไก่นะครับ แล้วน้ำไว้เอาข้าวสารไว้ก็ได้ แล้วก็ลูกไก่ก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ลูกไก่ที่มันยังไม่ตายนะครับ มันก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับ อยู่ได้ทั้งวันวางไว้ตรงต้นร่มๆหน่อย วิธีการดักก็มีแค่นี้ครับ เราก็ปิดฝาไว้ จะเหยื่อก็ช่องนี้เป็นช่องใส่เหยื่อนะครับ ส่วนข้างๆเนี่ยวิธีการดักก็รู้ๆกันอยู่แล้วครับ ต้องหา กิ่งไม้นะครับหาเศษไม้เศษใบไม้แห้งอะไรกิ่งไม้มาปิดอำพรางไว้ข้างๆเนี่ยครับเพื่อบังคับให้มันเข้า ฝั่งเดียวนะครับให้มันเข้าข้างหน้าเนี่ยฝั่งเดียวนะครับพอไอตัวหนึ่งเนี่ยครับมันเข้ามาเนี่ยมันก็จะมาเหยียบ แผ่นเหล็กสลักตรงนี้ที่ผมทำไว้นะครับมันก็จะสะกิดนิดนึงนะครับถ้ามาหลายตัวใช่ไหมมันก็จะเข้าไปฝั่งนี้เนี่ยมันเหยียบปุ๊บมันก็จะล็อกมันก็จะออกไม่ได้ ไอตัวนี้ก็มันก็วิ่งมาอย่างเงี้ยมันก็จะหาที่เข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อจะมันไปกินเหยื่อของมันนะครับเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะมาเหยียบสลักตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็เข้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตรงนี้ก็ใช้งานได้จริงเลยนะครับใช้งานได้ดีมากตัวนี้นะครับ แต่ผมไปดักมาผมก็ได้หลายตัวอยู่นะครับ แต่มันจะเอาตัวมาโชว์ใน ออนไลน์นี่ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านใด ไปเจอปัญหาที่ ลำบากใจใช้คำนี้แล้วกันที่มันมากินไก่ของเรานะครับมันมาสร้างความเดือดร้อนในสวนเราในเล้าไก่เรานะครับบางทีก็เยอะเหมือนกันนะครับที่มันเอาไก่เอาไข่เราไปกินเนี่ยครับโดยที่เราเพาะพันธุ์ขายบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเราก็หวงของของเรานะครับก็เอากรงนี้ไปแก้ปัญหาได้เลยนะครับไปดักไว้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0653460155 นะครับ หรือจะทักไลน์มาก็ได้ครับ ID ไลน์ 0653460155 นะครับ กรงนี้พร้อมส่งอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ 1,400 บาทพร้อมส่งนะครับ 1,400 บาทพร้อมส่งนะครับความยาวของกรงนี้อยู่ที่125 เซนนะครับยาวเนี่ย125 เซน นะครับ กว้างยาวไอ้เนี่ย สูงกว้างเนี่ยก็อยู่ที่25 เซนนะครับกำลังดีนะครับกำลังดี น้ำหนักก็เบานะครับคงทนแข็งแรงดีนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับสวัสดีครับ